ต่อจากนี้ไปเป็นการรายงานข่าวจากศูนย์ข่าวภาคเหนือภูผาฟ้าน้ำ จังหวัดเชียงใหม่เจ้า
เจริญธรรมค่ะ ต่อไปขอเชิญท่านพบกับข่าวจากศูนย์ข่าวภาคเหนือค่ะ
ชาวชุมชนภูผาฟ้าน้ำ นักเรียนสัมมาสิกขาภูผาฟ้าน้ำจังหวัดเชียงใหม่ส่วนใหญ่ และญาติธรรมทางภาคเหนือบางส่วน รวมทั้งชาวชุมชนเพชรผาภูมิบางส่วน ได้ไปร่วมงานโพชฌังคาริยสัจจายุ ซึ่งจัดสอบไล่เป็นบัณฑิตารามรุ่นที่ 3 ของวบบบ หรือวิชาลัยบรรดาบัณฑิตบุญนิยม งานเริ่มวันที่ 28 ธันวาคม 2557 ไปจนถึงวันที่ 3 มกราคม 2558 ซึ่งเป็นงานฉลองปีใหม่ของชาวบุญนิยม ที่มาร่วมบำเพ็ญคุณและบำเพ็ญธรรมเพื่อความเจริญความประเสริฐของชีวิต อันเป็นการส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ที่ดีงามต่อไปค่ะ
ข่าวจากห้องเรียนที่ 3 ภูผาฟ้าน้ำค่ะ
เมื่อวันที่ 26 ธันวาคม 2557 ครูสัมมาสิกขาภูผาฟ้าน้ำฝ่ายชาย ได้พานักเรียนสัมมาสิกขาปฐมอโศก ที่ขึ้นมาฝึกฝนกระบวนการกลุ่ม ณ พุทธสถานภูผาฟ้าน้ำ ได้เยี่ยมเยียนผู้ปกครองของนักเรียนในจังหวัดสุรินทร์เพื่อแสดงความกตัญญูกตเวทีต่อบุพการี ปรากฏว่าการเยี่ยมเยียนในครั้งนี้ทางผู้ปกครองของนักเรียนได้มอบผลผลิตทางกสิกรรมธรรมชาติ ให้นำไปทำอาหารเลี้ยงผู้สมัครสอบเป็นบัณฑิตาราม รุ่นที่ 3 ณ พุทธสถานราชธานีอโศกด้วย
มีอะไรให้พรเด็กๆไหมครับแม่
ก็ให้เด็กๆให้ตั้งใจเรียนให้จบม.6
ผมอะ
ทุกคนเลยทุกคนไม่อยากเกเรด้วยให้เชื่อฟังครูบาอาจารย์ ทำแต่สิ่งที่ดี สิ่งไหนไม่ดีก็อย่าไปทำ
แล้วก็ตั้งใจเรียน
กราบขอบพระคุณครับ
โชคดีนะ
ครับขณะนี้เราก็มาอยู่ที่บ้านของพี่ตาลชั้นม.6 ที่โรงเรียนสัมมาสิกขาปฐมโศกนะครับ ทางด้านนี้วันนี้เราจะมาแนะนำให้รู้จักกับ แม่ของพี่ตาลแล้วแม่ของน้องเคนชั้นม.1 นะครับเชิญครับ
ชื่อแม่บุษรานิราโศกค่ะ
เป็นแม่ของน้องเคนนะครับ
ครับจ้ะ
แล้วแม่รู้สึกว่าน้องเคนเขาไปเรียนที่นู่นแล้วเขากลับมา
เขามีการพัฒนาดีขึ้นไม่เกเรเชื่อฟังพ่อแม่ตักเตือนอะไรเขาจะเชื่อฟังทุกอย่าง ดีกว่าเก่ามากเลยค่ะ
ครับ
แม่ตาลเห็นแล้วดูดีกว่าเดิม คือว่าเขารู้จักสำนึก อย่างมาก็เขาคิดจะกินเขาก็กินเจอย่างเงี้ยกินผักอะไรเนี่ย รู้สึกว่า โรงเรียน
แล้วคุณแม่อยากให้ น้องๆที่เรียนอยู่ที่ปฐมโศกได้อะไรกลับบ้าน
ให้ได้คือว่าให้ฝึกนิสัยให้เป็น
ตกนะลูก
ให้เป็นเด็กดีแล้วก็ให้เชื่อฟังพ่อแม่แล้วก็ ให้ปฏิบัติหน้าที่เอาจากการที่เรียนรู้มาจากปฐมโศกให้มาสู่ที่หมู่บ้านของเราให้มีความพัฒนาดีขึ้นกว่าเก่า
ก็ขอบคุณมากครับ แล้วท่านต่อไปนะครับ เป็นคุณแม่ของพี่ตาลนะครับ ชื่ออะไรครับคุณแม่
สมพงษ์ศรีรามจ้ะ
แล้วตั้งแต่พี่ตาลไปเรียนมาพี่ตาลดีขึ้นในด้านไหนบ้างครับ
เขารู้จักช่วยแม่น่ะมาเกี่ยวข้าวอะไรก็ช่วยคนป้อนข้าวเกี่ยวข้าวอะไร คือเขาพูดดีกว่าเดิมค่ะ เมื่อก่อนอาจจะกล้าวหน่อย แต่เดี๋ยวนี้เขามีธรรมะธรรมโมอะไรนี่คนได้ดีขึ้นนะคะ
แล้วคุณแม่พี่ตาลอยากให้พี่ตาลจบมาแล้วพี่ตาลได้อะไรจากสัมมาสิกขามาใช้ในชีวิตประจำวัน
อย่างนี้ก็คือแล้วแต่เขาค่ะแล้วแต่ความสามารถของเขาค่ะ
ครับแล้วนี่ก็คือชีวิตของเด็กเรียนสัมมาสิกขาที่ก่อนเข้าไปเรียนสัมมาสิกขาแล้วได้ประสบการณ์จากสัมมาสิกขาครับ ซึ่งจากสายตาคุณแม่ก็เห็นว่ามีการพัฒนาที่ดีขึ้น ซึ่งถือว่าการเรียนสัมมาสิกขาในครั้งนี้เราประสบผลสำเร็จแล้วนะครับ ก็ ติดตามตอนต่อไปครับเจริญธรรมครับ
ทั้งหมดนี้เป็นการรายงานข่าวจากศูนย์ข่าวภาคเหนือภูผาฟ้าน้ำจังหวัดเชียงใหม่ค่ะ เจริญธรรมสมดีค่ะ